ทำไมอาจารย์ทวีมาเปิดคอร์ส ดูงานจิวเวลรี่ครับไม่กลัวคนมาแย่งอาชีพเหรอ เป็นคำถามที่ดีมากนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณสำหรับคำถามนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมเองเนี่ย ก็จะขอบคุณนะครับเพราะว่ามันเป็นคำถามที่หลายคนก็ถามผมนะครับแม้แต่เพื่อนสนิทเองก็ยังถามนะครับว่าทำไมทวีมาขายพวกคอร์สแบบนี้ไม่กลัวเขามาแย่งอาชีพเหรอ ถามว่าคิดไหมก็คิดบ้างนะฮะคิดบ้างแต่ถามว่าวันนี้ ถ้าผมไม่สอน นะเหรอ เขาก็สามารถเรียนรู้ได้เองนะฮะเพราะว่า มันมีวิธีการนะฮะมันมีวิธีการหรือเขาก็จะมีครูบาอาจารย์นะหรือว่าอาจจะเป็นรุ่นต่อรุ่น อาจจะพ่อสอนลูก หรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะเรียกสถาบัน มาสอน นะอันนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับซึ่งปกติร้านเพชรก็เกิดทุกวันอยู่แล้วนะครับแล้วทำไมผมมาสอนเหตุผลอะไรฮะเพราะว่าผมเองเนี่ยมีใจรักนะฮะมีใจรัก คือตั้งแต่เด็กเนี่ย พ่อจะส่งเสียให้เรียนเป็นครู เห็นไหมส่งเสียเรียนเป็นครูนะฮะตั้งแต่ผมจบประถมนะ ส่งเสียให้ผมเรียนม.3 <laughs> คือส่งเสียนะส่งแล้วเสียไปเลย ไม่ได้เรียน ก็เป็นครูก็ยังอยู่ในความฝันจนถึงทุกวันนี้นะมีโอกาสนะตอนนี้ก็ถือว่าอายุ เป็นหนุ่มนะตอนนี้เป็นหนุ่มเหลือน้อยแล้วนะก็เลยอยากจะเอาความฝัน ตอนนี้ฮะก็เลยเอาความฝันที่ผมมีฝันตั้งแต่เล็กๆเนี่ยมาเป็นอาจารย์หรือมาเป็นครูสอนทางด้านงานจิวเวลรี่ที่อยากจะถ่ายทอดในเรื่องราวของตัวเองนะฮะเดินทางสายนี้มาแล้ว ใครก็ได้ฮะสามารถเรียนรู้ได้เพราะว่า ถ้าหากเราเองนะไม่เหลือความดีไม่เหลือชื่อเอาไว้เดี๋ยวคนจะจำไม่ได้ครับแค่นั้นเอง สวัสดีครับ ขอบคุณมาก